สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับหยุดแล้วเที่ยวได้อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาตะลุยที่จังหวัดชลบุรีระยองแล้วก็จันทบุรีกันนะครับ เราก็มาถึงที่บริเวณสุดทางลัดตรงแหลมฉบังแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมองเห็นวิวของท่าเรือแหลมฉบังนะ ฝั่งนู้นเลยนะครับ เป็นท่าจอดเรือ มองเห็นน้ำนี่ใสแจ๋วเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไปดูด้านในนะครับ ที่เขาบอกว่ามันจะมีเหมือนเป็นแบบเดินเลียบทะเล แล้วก็มันมีเหมือนเป็นถ้ำลอด ตรงทะเลนะครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ หรือว่าเราเข้าผิดทาง แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เห็นคนเอารถมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งเข้ามาจอดอยู่นะครับ ก็คือจะที่เห็นก็คือจะเป็นคนที่เขามาตกปลากันนะครับ บรรยากาศตอนนี้คือค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับ เมฆบนฟ้าก็หายไปแล้ว แต่ว่าเหลือเมฆฝั่งโน้นนะครับ ที่ยังมองเห็นเยอะอยู่นะครับ ด้านข้างคือเป็น ป่ากระบองเพชรเลยครับ น้ำยาวมาก น้ำแรงมาก ต้องเดินระวังระวัง นี่นะครับรอย ทางเดินที่เขาเดินเข้าไปนะครับ แล้วเราจะเดินเข้าไปได้ถึงไหนเนี่ย เหมือนน้ำมันขึ้นมาสูงแล้วเนี่ยปึ๊บปึ๊บ อ้าว แล้วเราจะข้ามไปยังไงวะเนี่ย อยากรู้จังเลยถ้าข้ามไปแล้วมันมีอะไร อ่ะไหนๆก็มา <laughs> ลุยน้ำทะเลเลยแล้วกันว่า ข้ามไปได้ถึงไหน เดี๋ยวลองข้ามไปดูนะครับ โอ้ย เหลือแล้ว เดินได้ไปถึงตรงนู้นนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า มันเดินได้ถึงตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูด้านบนดิ หินก็ค่อนข้างจะคมเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ลื่นนะครับ คมแต่ไม่ลื่น น้ำแบบคือใสมากเลยครับ อ๋อ นู้นไงครับที่มองเห็นเป็นช่องถ้ำ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปถึงตรงนู้นนะครับ ไม่รู้ว่า จะ สามารถเดินไปได้ขนาดไหนนะครับ นี่ครับก็มองเห็นวิวของ ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ เขาก็มาตกปลากันนะครับ ด้านบนคือเป็นภูเขา หินแบบนี้ภูเขาหินแบบมันจะ ร่วงหล่นลงมาเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่า เดี๋ยว เดินเข้าไปแล้วกัน ไหนๆก็มาละ หินก็ค่อนข้างจะคมเลยนะครับ โอ้ย โอ้ย ฮายสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับหยุดแล้วเที่ยวได้อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็เนี่ย เห็นเราไหมครับว่าเรามาอยู่ที่วิวชายทะเลนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณสุดทางรักนะครับ ก็จะมองเห็นวิวของท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ความจริงวันนี้ก็ไม่ได้เป็นทริปที่จะออกมาเที่ยวอะไรแบบจริงจังนะครับ ตอนแรกคือ พอดีทางบริษัทนะครับ ที่ทำงานเขาพามาทำกิจกรรมที่หาดนภา ธาราพิลมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่สนามบินอู่ตะเภานะครับจำชื่อไม่ได้ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ เราก็เลยแบบเฮ้ยทำกิจกรรมถึงเที่ยงเราขอปลีกตัวออกไปเที่ยวต่อดีกว่า แล้วก็ไหนๆแล้วคือเราก็ไม่มากับทางรถของบริษัทนะครับ เราก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเองเลยนะครับ เพื่อที่วันนี้เราจะไปกางเต็นท์คืนนี้กันที่ อุทยานแห่งชาติ เขาแหลมญาติ นะครับ ที่อุทยานเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนะครับ แล้วก็พอเราไปถึงที่นั่นเสร็จ เราก็จะปล่อยพี่ที่เขาไปกับเราด้วยให้อยู่ที่นั่น แล้วเราก็จะไปต่อกันที่น้ำตกผิวนะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายชมวิวพระอาทิตย์ตกวันนี้ของวันที่บริเวณเนินนางพญานะครับ ไม่รู้ว่าเราจะทำได้แค่ไหนนะครับ เพราะว่าไอ้เนี้ยเราตอนแรกเราจะมีไปดูที่แหลมปู่เจ้านะครับ แต่ว่าเราดูแล้วเราไปไม่ทันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 8:30 แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปรวมกับ บริษัทตอน 9 โมงประมาณ 9:40 นะครับ ที่สนามบินอู่ตะเภานะครับ แต่ตอนนี้เรายังเหลือเวลาอีกต้องเดินทางอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ยังอยู่ที่บริเวณตรง สุดทางรักนะครับ เราว่าจะเดินไปตรงที่ เป็นช่อง ถ้ำนะครับ ที่ทะลุไปมองเห็นวิวอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่ว่าวันนี้น้ำคือค่อนข้างที่จะขึ้นเยอะแล้วนะครับ มันทำให้เราแบบ ค่อนข้างเดินลำบากนะ มีโอกาสที่จะไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะครับ คือยังไงเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับคือ สภาพด้านหน้าของเราคือ ค่อนข้างที่จะแบบ น้ำมันท่วมขึ้นมานะครับถ้าจะข้ามไปมันก็ต้องไต่โขดหินอย่างเดียวนะ แบบว่าหรือไม่ก็เดินลุยน้ำเข้าไปนะครับ เราน่าจะไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับนู่น ถ้ำที่จะลอดทะลุข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ว่าน้ำขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับเราน่าจะข้ามไปไม่ได้ถ้าจะไปเราก็ต้องไต่ข้ามโขดหินก้อนเนี้ย ข้ามไปนะครับแต่มันจะข้ามยังไงตรงเนี้ย <laughs> แล้วมันจะข้ามยังไงวะ โห ไหนลองดูดิหลุดมือไหมเนี่ย อึ๊บ โอ้ย โอ้ยโอ้ยได้ ดูปีนข้ามขึ้นมาจากด้านบนนะครับ ดูนะครับทางที่เราเดินมา เรียบมาเลยนะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปได้ถึงขนาดไหนนะครับ อึ๊บ มาตรงนี้ก็มีทางเชือกลงไปนะครับ แต่ ไหนๆก็มาแล้วลองไปดูแล้วกัน เฮ้ยมันลงไปลุยน้ำได้ มันลงไปลุยน้ำได้ น้ำมันลึกขนาดไหนวะเนี่ย น่าจะพอไปได้อยู่ละมั้ง หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> จะไปยังไงวะเนี่ย น้ำไม่รู้ลึกขนาดไหนเขียวหัวเข่ามั้งลองดูแล้วกัน ก็สรรหามานะครับ <laughs> เฮ้ยโอ้ย เขียวหัวเข่า โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย สรรหามา นี่ฮะโอ้ย ผจญภัยของแท้นะครับ อุ้ย ใช่โอ้ยลื่น แต่ว่าหิน ตรงที่ไม่โดนน้ำก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ แน่นไม่ลื่นเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีความคม เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนื่องจากมันโดนน้ำซัดไปซัดมาจนแบบ กลายเป็นหินที่คมๆเลยนะครับต้องเดินระวังระวังรองเท้าที่มาก็ควรเป็นรองเท้าหุ้มส้นนะครับ ไม่ควรที่จะเป็นรองเท้าแตะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะโดนหินบาดนะครับเดินลำบาก ตรงนี้ก็ ขยะจะเยอะสักหน่อยนะครับเนื่องจากมันถูกน้ำ ซัดเข้ามาติดที่ฝั่งนะครับ เราจะไม่ปีนนะครับเราจะลุยเลย โอ้ เดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่เห็นมีใครเข้ามานะครับ มีเรามาเพียงผู้เดียวนะ โหเศษซากหอยอยู่ในซอกหินเต็มเลยนะครับ แล้วก็มีต้นกระบองเพชรต้องระวังดูดีๆนะเดี๋ยวจิ้มเลย ใกล้ถึงแล้ว นู้นนะครับ เราใกล้ถึงตรงที่เป็นถ้ำลอดแล้ว ชึบโอ้ย โอ้ เดี๋ยว ปึ๊บ ด้านในเป็นยังไง ก็เนี่ยครับ ตรงจุดที่เป็นถ้ำลอดนะครับ ก็จะเป็นโถงถ้ำทะลุออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ถ้าไปฝั่งนี้มันก็จะเป็นน้ำนะครับ นี่นะครับ เราก็ต้องเดินลอดถ้ำ แบบนี้ไปนะครับ เพื่อไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะ วิวอีกฝั่งหนึ่งจะสวยแค่ไหนนะครับ คุ้มค่ากับที่เราเดินมาหรือเปล่า แต่เบื้องต้นก็คือขยะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นขยะที่น้ำซัดเข้ามานะ โอ้ ท้องฟ้า เมฆสวยมากเลยครับนู้นมองฝั่งนู้นเห็นเป็นแบบเหมือน ฝนตกนะครับ น่าจะเป็นสายฝนนะครับ นี่ หลังจากที่เราลอดถ้ำออกมานะครับ ก็จะมาพบเป็น วิวสวยๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราพาเดินดูด้านล่างคืออาจจะมีขยะบ้างนะครับ แต่ว่าก็มีเศษเนี่ยครับเป็นน่าจะเป็นพวกเศษลูกหอยนางรมหรือเปล่านะครับ กับหรือหอยอะไรตัวเล็กๆนะครับ อยู่ตามซอกหินเต็มเลย หินตรงนี้คือค่อนข้างที่จะแหลมคมเลยนะครับ รองเท้านี่ต้องดีๆ แล้วก็เดินระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะโดนหินบาดหรือว่า ล้มได้นะครับ ต้องเดินระวังระวัง โอ้วิวสวยเลยนะครับ ด้านหน้าคือจะมองเห็นวิว ของ ภูเขาฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ มันจะมีหินอันนึงอ่ะ ตรงนู้นนะครับเนี่ยมันก็สวยดีนะครับ มันจะมีเป็นรูๆเป็นแบบ รูแบบเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ ด้านล่างด้านตรงกลางเป็นรูนะครับ ชึบชึบโอ้ยดูหอยฝังอยู่เต็มเลยนะครับ ไม่รู้หอยอะไรเนี่ยดำๆเต็มเลยนะคะ ฝังอยู่ตามก้อนหินเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีคนเข้ามาตกปลาด้วยครับ ด้านในก็จะเป็นเหมือนหาดนะครับ แต่ว่ามันเป็นทรายแบบกรวดนะครับ แต่ว่าก็มีร่องรอยแบบเหมือนเดินลงมาจากด้านบนได้เหมือนกันนะครับ น่าจะ ลงมาจากไอ้ท่าถนนด้านบนนะครับ โอ้ สวยเลยนะครับนู้นมองเห็นสะพานอะไรที่เป็นอยู่ฝั่งนู้นด้วยเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าตรงนั้นคือฝนตกแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ได้เวลาที่จะเดินทางไปต่อแล้วนะครับ ได้เวลาเดินทางไปร่วมอุ้ยมีซากปลาอะไรครับ ตัวใหญ่มากเลย <laughs> กำลังเน่าเลย เราจะเดินไปร่วมกิจกรรม ไม่ใช่เดินไปร่วมกิจกรรม เราจะต้องเดินทางไปต่อเพื่อไปร่วมกิจกรรมของบริษัทนะครับ ที่สนามบินอู่ตะเภานะ ซึ่งเดินทางไปอีกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ ไปถึงก็น่าจะประมาณเกือบ 9:45 แล้วนะครับ น่าจะถึงพิธีเปิดพอดี <laughs> เรายังแอบแวะหนีมาเที่ยวได้นะครับ รอดกลับผ่านโถงถ้ำนะครับ นี่นะครับโถงถ้ำ ลอดออกไปเลยนะครับ เพื่อที่ จะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้ก็มีพวกอวนมีพวกอะไรเข้ามาติดนะครับ อึ๊บ ชึบชึบ ชึบ ลื่นปากคาบลื่นปากคาบ อะไร อันนี้คือข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยนะครับ ว่าจะหาซื้อของกินที่เซเว่นแต่ว่าก็ไม่ได้มีเวลาแวะเลยนะครับ มองเห็น ท่าเรือ แหลมฉบังนะครับ เวลากลับแล้ว อึ๊บ เวลา เดินทางกลับกันแล้วเดี๋ยวอันนี้เดินลุยน้ำไปอย่างนี้เลยดีกว่า ต้องข้ามไปหรอกลุยไปเลย ลุยน้ำไปครึ่งขาไปเลย โอ๊ย
เยอะไหมครับพี่ข้างหลัง
อะไรนะครับ
คนเยอะไหมครับ
มีคนเดียวครับ
อ๋อ
ได้ปลาไหมครับ
ตกหมึกครับพี่
อ๋อมันมีหมึกด้วยเหรอครับ
ครับ
ผมนึกว่าจะตกได้แค่กลางคืน
เพิ่งมาได้ตัวหนึ่งนะ
เอ้าเหรอครับไหน <laughs> มันเป็นแบบไร
ตัวใหญ่ ไซส์กำลังพอดี
อ๋อได้หมึกด้วย
ครับ
อันนี้ปกติใช้เหยื่ออะไรอะครับ
เป็นโยครับพี่
อ๋อเป็นเหยื่อปลอมอย่างนี้เหรอครับ
ครับผม
โอ้มีหมึกให้ตกด้วย <laughs> ผมนึกว่าจะมาตกแต่ปลากัน เออใช่ครับปกติถ้ามันน้ำมันจะลดกว่านี้อีกใช่ไหมครับมัน
น้ำกำลังลงครับพี่
อ๋อนี่คือกำลังลงใช่ไหมครับ โอ้เขาได้หมึกด้วย น่าสนุกดีครับ ชื่อ โดดมาเลย แนะนำนะครับใคร ที่มาแถวแหลมฉบังนะครับ อย่าลืมลองแวะเข้ามาดูนะครับที่ สุดทางรักนะครับ ตอนนี้เราก็เดินกลับมาถึงที่บริเวณจอดรถละ นี่นะครับ คือถ้าใครจะมาเที่ยวก็ ปักหมุด GPS ไว้ที่สุดทางรักนะครับ ก็จะพาเข้ามาถึงที่ร้านอาหารสุดทางรักนะแล้วก็เอามาจอดรถมาจอดบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นลานจอดรถโล่งๆนะครับลานดิน ก็จะมองเห็นวิวของ ท่าเรือแหลมฉบังเลยนะครับเนี่ย น่าจะเป็นกลุ่มคนเมื่อกี้นะครับ ที่เขาเข้าไปชมวิวเหมือนกัน เป็นสาย biker เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อแล้วนะครับ ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปต่อแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกับบริษัทก่อนนะครับ ประมาณสัก ถึงเที่ยงนะครับ เราก็จะเดินทางต่อไปที่ เขาแหลมย่านะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่เขาแหลมย่านะครับทุกคน บ๊ายบาย